ซีดีธรรมบรรยายชุด เล่าเรื่องให้โยมฟัง ชุดที่หนึ่ง โดย พระพรหมคุณาภรณ์ ป.อ.ปยุตโต วัดญาณเวศกวัน ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เรื่องที่33สังฆทาน บรรยายเมื่อช่วงวันที่ 19 ถึง 24 กันยายน พุทธศักราช 2528
วันนี้โยมสวัยมีศรัทธาแล้วก็ ด้วยอำนาจกตัญญูกตเวทิตาธรรมปรารภคุณพ่อ ก็ได้คุณพ่อคนเดียวเลยคุณแม่ด้วย เลยพออ๋อเลยพอ อ๋อเลยพอ ปรารภคุณพ่อผันซึ่ง ได้ล่วงลับไปแล้ว ก็ทำพิธีถวายสังฆทาน เพื่ออุทิศกุศลแด่ท่าน สังฆทานนั้นก็เป็นทานชนิดหนึ่ง ซึ่งการถวายทานนั้นในทางพระพุทธศาสนาท่านจัดแบ่งไว้ โดยประเภทของผู้รับก็มีสองอย่างคือสังฆทานถวายแก่สงฆ์อย่างหนึ่ง แล้วก็ปาติปุคลิกทานถวายเจาะจงเฉพาะบุคคลอย่างหนึ่ง ตามปกติถวายกับสงฆ์นั้นสงฆ์ก็หมายถึงพระตั้งแต่สี่รูปขึ้นไป ถวายเป็นส่วนรวมแต่ว่า แม้ไม่มีพระสงฆ์ไม่ครบสี่รูปแต่ว่ามีสองรูปก็ดีสามรูปก็ดีหรือหนึ่งรูปก็ดี แต่ว่าถ้าภิกษุนั้น มาในนามของสงฆ์หรือว่าถวาย โดยฐานะที่พระภิกษุรูปนั้นเสมือนเป็นผู้แทนเป็นตัวแทนของสงฆ์ก็นับว่าเป็นสังฆทานเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ในการถวายสังฆทานนั้นถ้าหากว่าทำเป็นพิธี ก็สามารถทำได้โดยที่ว่าอาจจะให้ทางวัด จัดพระสงฆ์มารูปใดรูปหนึ่งในนามของพระสงฆ์ทั้งหมดทั้งวัด หรือว่าถ้าพระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งมาถึงสถานที่ของตนเองเข้า เราก็ถวายแก่พระภิกษุรูปนั้น โดยตั้งจิตตั้งใจให้เป็นสังฆทานว่าถวายแก่พระภิกษุนี้โดยอุทิศต่อสงฆ์ทั้งหมด แล้วท่านนิยมว่าให้ตั้งใจว่าอุทิศต่อพระอริยสงฆ์ ถ้าทำอย่างนี้ก็ชื่อว่าเป็นการถวายสังฆทาน ถวายสังฆทานนั้นทางพระพุทธศาสนาสรรเสริญว่าเป็นทานที่มี คุณานิสงส์มากที่สุดคือในบรรดาทานสองอย่างเป็นปาติปุคลิกทานถวายจำเพาะเจาะจงบุคคล เราก็อาจจะพอใจพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็ถวายท่านบำรุงท่านให้ท่านมีกำลังสืบต่ออายุพระศาสนา แต่ว่าพระภิกษุรูปเดียวนั้นที่จะดำรงพระศาสนาได้ก็ต้องทำในหน้าที่ของสงฆ์ หรือ ไปทำให้สงฆ์มีกำลังมากขึ้นเพราะว่าพระภิกษุรูปหนึ่งก็อยู่ได้ชั่วระยะเวลาจำกัด ไม่แน่นอนผันแปรไปได้ตามกาลเวลา เพราะฉะนั้นท่านจึงสรรเสริญว่าให้ถวายแก่สงฆ์ แม้ภิกษุรูปเดียวนั้นก็ทำหน้าที่ ทำศาสนกิจเพื่อประโยชน์แก่สงฆ์ และพระศาสนาก็ดำรงอยู่ยั่งยืนได้หมายความว่า พระพุทธศาสนานั้นที่จะดำรงอยู่ชั่วกาลนานก็ต้องอาศัยสงฆ์ไม่ใช่อาศัยบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งเท่านั้น พระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ตั้งแต่พระองค์ยังทรงพระชนอยู่ว่าสังฆทานนั้นเป็นทานที่มีผลมีอานิสงส์มากที่สุด พุทธศาสนิกชนก็จึงได้นิยมถวายสังฆทานกันเรื่อยมา จะถวายเป็นพิธีก็ตามไม่เป็นพิธีก็ตามเช่นว่าถ้าไม่เป็นพิธีก็คือว่า พบพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งแล้วเราก็ถวายของนั้นไปเลย แต่ว่าการที่ทำพิธีนั้น ก็เป็นอุบายเป็นเครื่องที่จะช่วยให้จิตใจผ่องใสได้รับผลได้อานิสงส์มากขึ้นเพราะในพิธีนั้น ย่อมมีการจัดตระเตรียมการซึ่งจะทำให้จิตนั้น มาเกาะเกี่ยวอยู่กับสิ่งที่ดีงามกับพระรัตนตรัยและกับทานที่ตนจะบำเพ็ญนั้น เมื่อเริ่มพิธีก็จะมีการ รับศีลการรับศีลนั้นก็เป็นเครื่องทำให้จิตใจเตรียมใจให้สงบให้ผ่องใสในเบื้องต้น เพราะว่าทานนั้นท่านถือว่าจะมีผลมาก ก็เมื่อกระทำด้วยมีเจตนาโดยสมบูรณ์ทำด้วยจิตใจที่ผ่องใสเอิบอิ่มใจ นี่จิตใจที่จะถวายทานทันทีนั้นบางทีก็เตรียมไม่ทันกำลังอาจจะว้าวุ่นอยู่ ท่านก็ให้รับศีลซะก่อนให้ทำให้ใจสงบเมื่อใจสงบปลอดโปร่งผ่องใสดีแล้ว เราก็ทำพิธีถวายสังฆทานก็คือกล่าวคำถวายแด่พระสงฆ์การกล่าวคำถวายนั้นก็เป็นการตั้งใจทำให้จิตแน่วแน่ต่อการกระทำของตนที่เป็นกุศลนั้น แล้วก็ได้มุ่งอุทิศกุศลต่อท่านที่ตน เคารพบูชา จิตใจก็จะได้เป็นสมาธิมากขึ้น วันนี้ก็โยมสวัยมีความกตัญญู รำลึกถึงคุณพ่อคือคุณโยมผันแล้วก็ได้มา ถวายสังฆทานก็อุทิศกุศลแด่ท่าน ก็เป็นที่น่าโมทนา การที่แม้แต่เพียงว่าตั้งใจดีงามมีใจระลึกถึงท่าน แล้วก็ตั้งใจว่าจะทำบุญอุทิศให้ท่านเพียงเท่านี้ถ้าท่านได้ทราบก็ย่อมอนุโมทนาอยู่แล้ว ยิ่งเมื่อได้ทำพิธีได้ถวายจริงจัง ขึ้นไปก็ยิ่งทำให้อนุโมทนามากขึ้นไปอีก ก็เพราะฉะนั้นก็โยมผันอยู่ในสถานที่ใด หากอยู่ในวิสัยก็ขอให้อนุโมทนารับทราบในการถวายสังฆทาน ในทานามัยบุญญกิริยาวัตถุของ โยมสวัยณโอกาสนี้ด้วยและขอให้สำเร็จผลเพื่อความสุขความเจริญของท่านยิ่งขึ้นไป แล้วก็ขอให้โยมสวัยผู้ถวายสังฆทานนี้ก็ได้รับผลได้รับอานิสงส์แห่งบุญ พร้อมด้วยญาติมิตรที่ได้ร่วมพิธี โดยเริ่มตั้งแต่มีจิตใจผ่องใส ให้เจริญงอกงามในธรรมยิ่งขึ้นไปและประสบจตุรพิธพรชัย มีอายุวรรณะสุขภละพร้อมทั้งคุณานิสงส์อันพึงปรารถนาอื่นๆติดตามมาด้วย มีความสุขกายสบายใจและความสำเร็จในสิ่งอันพึงปรารถนาเป็นต้นโดยทั่วกันทุกท่านเทอญ